รถเก่ากลับมาใหม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับใน 1 นาทีนะครับ ยางซีดนะครับ ไม่ดำไม่เงานะครับ ตัวนี้จบเลยนะครับ ใช้ได้กับพลาสติกคอนโซลรถยางนะครับ รถเก่าๆเนี่ยกลับมาใหม่ได้เลยนะครับ ยิ่งรถใหม่นะครับ ยิ่งต้องดูแลนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ดีมากๆนะครับสำหรับคอคนรักรถนะครับเนี่ยฮะเงาดำขึ้นมาทันทีฮะเนี่ยดูพลาสติกเนี่ยฮะแค่ขัดเบาๆนะครับ สีนี่แตกต่างเลยนะครับ ขัดกับไม่ขัดนะครับ นี่ครับ ผมว่าขัดดีกว่านะครับ
ขัดดีกว่า
1 ขวดแค่ 69 บาทนะครับ 2 ขวดคุ้มกว่าครับ 100 บาท มีบริการเก็บปลายทางนะครับเนี่ยครับพวกนี้ครับพลาสติกคอนโซลรถกระจกข้างอะไรพวกนี้ได้หมดครับ เงาดำทันทีครับ เดี๋ยวผมไม่เห็นความแตกต่างนะครับ เนี่ยครับเหมือนซื้อใหม่เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับกันน้ำนะครับ ติดทนนานนะครับเนี่ยครับขัดดีกว่าไม่ขัดนะครับ รถเก่ารถใหม่ได้หมดนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ คนที่สนใจนะครับ 1 ขวด 69 บาท 2 ขวด 100 ขอบคุณมากครับ